วันนี้วันดีวันพฤหัสบดีที่ 14 ขึ้น 2 ค่ำเดือน 1 ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทุกคนทุกท่านได้มาเชิญองค์ครูบาอาจารย์มาทำน้ำมนต์เพื่ออาบต้อนรับปีใหม่ และได้มา ให้ปู่ลงณหน้าทอง มีณดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาในวันนี้จงมีแต่ความสุขสวัสดี แคล้วคลาดปลอดภัยไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ด้วยบุญบารมี พ่อพญาครุฑปู่ฤาษีนารอด จงมาประสิทธิคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านสาธุสำเร็จสมหวังเฮงเฮงรวยรวยปังปัง สาธุสาธุสาธุ นะ